ตรงบันได
นี่ตรงบันไดนี่เก้า
โอ้
นี่เจ็ดนี่สามเลย
ฮะ
นี่เจ็ดได้ตัวนี้
เดี๋ยว เลขเจ็ด
ตัวนี้มัน
เออชัดตัว
บอก ตัวนี้เป็น
นี่เลขนี่เลขเก้า
นี่เป็นเจ็ดนี่
ตัวนี้เป็นเจ็ด
นี่ นี่เป็นสาม
อืมตัวนี้เป็นสามแล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ศาลตาเซศาลยามีศาลตาจันหลักกิโลให้โชคนะครับมาเพื่อจะให้อาจารย์ยานะครับปล่อยเลขโค้งสุดท้ายนะครับว่า งวดนี้อาจารย์ยาบอกว่าจะปล่อยเลข วันที่ออกพรรษานะครับวันออกพรรษาแล้วอาจารย์ยาจะปล่อยพอดีวันนี้เป็นวันออกพรรษาพอดีนะครับ อาจารย์ยาหยุดให้หวยให้เลขมา สามเดือนเต็มๆนะครับคุณผู้ชมสามเดือนเต็มๆคือหกงวดเนาะแต่ว่าวันนี้งวดนี้นะครับเป็นงวดแรกที่อาจารย์ยาจะปล่อยเลขนะครับว่าจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ ทางช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ผมมาถ่ายทอดกับบรรยากาศนะครับที่ศาลหลักกิโล ให้โชคแห่งนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะคุณผู้ชมนะครับ สาธุสาธุเด้อช่วงนี้ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็คือวัน เข้า วันออกพรรษานะครับคุณผู้ชมวันออกพรรษานะครับ ว่าจะได้เลขอะไรเลขตัวไหน เรามาติดตามรับชมกันสำหรับเลขอาจารย์ยานะครับให้งวดแรกเลยสำหรับงวดนี้นะครับ แล้วก็อาจารย์ยาบอกว่างวดนี้ฝันดีด้วยนะครับฝันว่าคุณตาจัน ไปบอกเลขถึงที่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันปะไปกันเลย ตัวเลขนะครับทางด้านทิศตะวันตกมีเลขหนึ่งแปด สองเจ็ด นะครับแล้วก็ทางด้าน ทิศใต้นะครับคุณผู้ชมก็มีเลข สองศูนย์เก้า สองศูนย์เก้าเจ็ดอ่าสองศูนย์เจ็ดเก้านะครับสองศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็ สองเจ็ด นะครับมาทางด้านทิศตะวันออก ทางด้านทิศตะวันออกก็มีศรีขอรภูมิหนึ่งหกแล้วก็ สุรินทร์ห้าศูนย์นะครับส่วนหลายๆคนงวดนี้บอกว่าเลขจะออกอยู่ฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชม
ไหนฟังไหน
เดี๋ยวเราไปนี่ฝั่งนี้เลขจะออกอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวจัด
อืมติดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามเลขอาจารย์ยากันวันนี้ จะให้วันออกพรรษาก็ถือว่าวันนี้เป็นวันออกพรรษาเลยนะครับเป็นวันออกพรรษาเลยเด้อ เอฟ ซี นะครับคุณผู้ชมนะครับ ปล่อยออกพรรษาเลย
ออกพรรษาเลย
ครับ
เมื่อนี้
มือนี้เป็นมือที่มือออกพรรษาพอดีเลยมือนี้
ออกพรรษา
ครับให้อาจารย์ยาปล่อยให้ตรงๆเลยเด้อ เอฟ ซี งวดแรกที่อาจารย์ยาจะปล่อยหลังจากอันมาสามเดือน
อุกอัง
อุกอุกอังมาสามเดือนบ่ได้ปล่อย
ไม่ได้ไม่ได้ป่วย
ครับ แต่ว่างวดนี้สิมาปล่อยแล้ว
ครับ
อะ บอกตาจันบอกตาเซ่
สาธุสาธุอาจารย์ตาเซยายมีเอ้ยออกพรรษาแล้วเด้อนี่
อืม
วันนี้หลานเคยสิปล่อยเลขให้เขาได้บัดนี้
อืม
ขอให้ถือตรงๆปังๆเด้อปล่อยตัวใดก็ให้เขาปล่อยตัวใดก็ให้เขาให้ออก
อ่า อ่า
ตรงปังๆเลย
ครับอย่า
สามตัวสองตัวล่างสองตัวบนขอให้ออก
ครับ
เด้อยายเอ้ยสาธุ
สาธุออกพรรษาแล้วเด้อ
ฝันแล้วก็ฝันเห็นก็ให้มันออกเลยเด้อ
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
อาจารย์ยาฝันแล้วนะครับจะให้อาจารย์ยาเล่าความฝันให้ฟังฝันว่าจังใด
ไปเบิ่งมาแล้ว คุณผู้ชมแล้ว ครับ
นะครับ
งวดก้อนก็ฝันเนาะยายมีบอกแล้ว
ครับ ครับ
เมื่อคืนกับตาจันเน้นอีก
เน้นอีก
ไปเบิ่งเอาเด้อเพิ่นว่า
จ้ะ
ครับไปเบิ่งเอาเด้อเพิ่นว่า
อยู่ที่
มองนั่นแหละ เฮ็ดให้ใหม่
อืม
เฮ็ดให้ใหม่ให้เห็นเลยบัดนี้โตบักใหญ่
ว่า
โตบักใหญ่เลยซุมือบ่เคยสังเกตเอา
ว่า
อันบ่ฝันก็บ่ฮู้
ถ้าบ่ฝันว่าอยู่หม่องนี้เด้อ
ครับแม่ก็บ่ฮู้หรอก
อ๋อ
โอ้ได้ใหม่เนาะเพิ่นเพิ่นให้เลยตัวนี้
ครับ
ผมคิดว่าโอ้เฮ็ดให้ใหม่ได้เลย
อืม
เพิ่นก็บอกเลยเนาะ
อืม
ว่าเฮ็ดบันไดให้ใหม่ก็บอกเลย
บอกเลย
บอกเลย
อืม
พอดีตัวตาบอกเลยละ
อืม
มันสิดี
อืม
สิได้เลขบอกเขาให้เขาถือ
อืม
หลายหลายเดือนแล้วเนาะไม่ได้ปล่อยแต่เข้าพรรษามัน
ครับ อืม
นี่เลย ก่อนก็ยายมีก็บอก ศูนย์สี่สี่โอ้ สี่สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์กับศูนย์แปด
สี่สี่ศูนย์งวดที่แล้ว
หมองวดจังหวะนี้ดิ
บ่
มือที่แล้วนะมือผ่านมามือผ่านมา
งวดที่แล้ว ครับ อืม
อืมมานี่ นี่ยังนี่อยู่ข้างหลังนี่
อือฮึเห็นว่า
เหลือ
อ่ะ ฝันว่า เลขออกอยู่จังใดเกาะ
นี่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 ให้เห็นเลยได้นี่
หึ ตรงบันได
นี่ตรงบันไดนี่เก้า
โอ้
นี่เจ็ดนี่สามเลย
ฮะ
นี่เจ็ดได้ตัวนี้
เดี๋ยว เลขเจ็ด
มันนี่มัน
เออชัดตัว
บอก
อืม
นี่มาเบิ่ง
นี่เก้า
เก้า ตัวนี้เป็น
นี่เลขนี่เลขเก้า
นี่เป็นเจ็ดนี่หัวมันก็เต็ม
ตัวนี้เป็นเจ็ด
นี่เป็นสาม
อืม ตัวนี้เป็นสาม อืม
แล้วแห้งบ่
เก้า เจ็ดสาม มันก็ชัดเลยแล้วนี่ นี่เลขเก้าเด้อ ให้เบิ่งเทอละโตเนาะ
ครับ
เก้า มานี่ปรืด นี่เจ็ด เจ็ด เจ็ดเจ็ดชัดเลย
นี่หัวมันหัวอยู่หมด
อืม หัวเจ็ด แมน
นี่หัวสุดอยู่ตรงนี้เนาะ
อืม
มันโค้งมาอย่าง
โค้งครับ
ขึ้นไป
เจ็ด เก้าเจ็ดสาม
สามไม่ชัดแห้ง
นี่เลขสามครับ สามชัดแห่งเนาะ
ครับ
ได้สามโต้ก็คือเก้าเจ็ดสาม
อ๋อเจ็ดสามว่าไปเบิ่งเอาเด้ออยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ ครับ
เน้นตัวนี่แหละอยู่หมองนี่เพิ่นว่า
เน้นตัวนี้แหละนี่อยู่ที่
ได้ได้บันไดใหม่เพิ่นว่า
อ๋อเฮ็ดบันไดเพิ่นใหม่บ่นี่
ครับ
เฮ็ดให้เพิ่นได้จักมือละอาจารย์ยา
เฮ็ดมือก่อนนี่
เฮ็ดได้มือก่อน อืม
มือเขามาเอาปลาตรงนี้หรอก
อืม
เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย
มือเขามาเอาป่า
ครับ
พอดี
พอดี
เลยเฮ็ดบันไดให้เพิ่น
เฮ็ดบันได
ให้ตาจันตาเซยายมี พอแต่เฮ็ดแล้วปุ๊บเพิ่นไปเข้าฝันเลย
บันนี้ เขาฟันเลย
โอ้
เพิ่นดีใจเด้
เพิ่นดีใจเพิ่นได้บันไดใหม่
ครับในบันไดใหม่
ครับ
มันบ่บ่ยานบ่แตกเด้บ่ยานแตกขึ้นลงแห้งก็บ่ยานพังนะ การตัวนั้นเหยียบลงมาแห้ง
อืม ครับ
มันก็แตกต้องคอย ย่องย่องเอา
ย่อย่องขึ้น
ย่องขึ้นย่องเอา
ครับโอ้ได้ไม้อย่างดีเลยไม้อีหยังนี่
อันนี้ ไม่ยังหรอก
เหมือนไม้
เอามาแต่ลุงนิรนาม
ลุงนิรนามเอามาให้
ครับ
ครับ
ซื้อซื้อเขาเลย
ชื่อลุงนิรนาม
ครับคนมีแฟนเด้
อืม
ผมบ่มี
อ๋อ เพิ่นมีแป้นเพิ่นเลื่อยไปหลาย
ครับ ไม่หลาย
เออ นะ
วันนั้นแหละเลขน่ะ
นะครับคุณผู้ชมนะครับตาเซยายมีตาจันเด้อ เลขเด็ดๆอาจารย์ยาปล่อยแล้ว
มาแล้ว
วันที่ปล่อยวันที่อ่าออกพรรษาพอดี ออกพรรษาพอดีเนาะ นี่เหรอ
ครับนี่นี่นี่ตัวบันไดครับนี่
นี่นะครับคุณผู้ชมอาจารย์ยาปล่อยแล้วฮะ
โมเนี่ยเลขบันไดเลยตัวครับนี่
เลขบันไดเก้าเจ็ดสาม
ครับ
เลขตัวบนนี่เลยอาจารย์
เดี๋ยว นี่ของยายมี่บอก
อะไร ยายมี
ครับ
ที่ไปเข้าฝันอาจารย์ยา
ครับ
เข้าฝันตั้งแต่ตองวดเลยบ่ตัวนี้
ศูนย์ เอ๊ะไม่ไม่เอง
นี่ไหมอืม
ครับ นี่
คือเลข
สามตัวก็ให้สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
กับศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ครับแต่เลขผมมักมักตัวนี้
มักแห้งก็คือแปดสี่
แปดสี่
อื
อันนี้ฟ้าลงของแม่ที่เสียเมื่อน่ะ
ม เลขฝาโลงแม่ที่เสีย
ครับ
อืมคือเลขศูนย์
แปดสอง
แปดสอง
ครับ
อืม ครับ
อืมทำนี่
ซ้ำนี่เอง
ครับ
เลขงวดนี้นะครับสำหรับเลขอาจารย์ยานะครับ ให้แค่นี้ให้บ่หลายงวดนี้ คือเลข ปล่อย
ปล่อย
ในอ่าวันที่ออกพรรษา
ครับ
อาจารย์ยาอ่านมาแล้วสามงวดโอ้บ่แม่นหกงวด
เอ๊ะ
สามเดือน
จักแล้วสามเดือนแล้ว
สามเดือนหกงวด
ครับ
เนาะ เออสามเดือนนะครับคุณผู้ชม
โอ้ อันนี้อยากออกน้ำบ่นี่หลานนี่
ร้านก็อยากออกนะ
อยากออกเลขบ่ตึง
มา
และเลขตึงอยู่ไหน
ในกระดาษ
เลขอะไรเลขอะไร
เลขอะไรปล่อยเลขอะไรงวดนี้ ยังไม่ยังไม่บอก
นั่นนั่นนั่นเด็กจะล้ม
อ่ะนะครับ คุณผู้ชมอ่ะขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่
ครับ ครับ
เขามาชมกันเนาะทางช่อง YouTube Khon Surin TV ก็ฝากเลขไว้สำหรับอเลขอาจารย์ยาก็คือ
ครับ
ปล่อย
บ่อย
วันออกพรรษาสามเดือน อันมาแล้วสามเดือน
ครับ อันมาเดือนตาเลย
สามเดือนบ่ได้ปล่อยให้ไผบ่ได้ออกให้ไผบ่ได้ปล่อยเลยคือหยุดมาเลย
ครับ คัน คันบ่มัก
เพิ่งมาปล่อยงวดนี้งวดแรกนะครับ
คันบ่มักก็ผ่าน
ครับ
ครับ
ขันบ่มักกะพาน
ครับคันบ่มักก็ผ่าน
ขันชอบกะจัดเด้อ
คันเท่าก็จัด
อ่ะนะครับ
เป็นแนวทางเนาะครับ
เป็นแนวทางให้เอฟ
พี่น้องเป็นแนวทางเอฟซีทุกคน
ซีให้พี่น้องนะครับ ครับ
ครับ
สาธุ สาธุ อาจารย์ยาอาสาธุ
เออ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ